นี่เฮลิคอปเตอร์ดิ
Laser
มาเดี๋ยวนี้
indicator นี่คืออะไรอ่ะพี่ตู่
อะไรนะ
Laser indicator คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่แน่ใจว่ะ
เอ้ามันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
<laughs> เอ้ย ใครมาอยู่กับพี่อะฮีฮีเมน <laughs> คน คนไทยแน่นอน
อีเมล
ฮีเมน โอ้ยเดี๋ยว
เอ
มีคนขึ้นป้อมเอผมจะเล่นเครื่องบินแบบใจเย็นๆมาก ผมจะพยายามยื้อให้แบบ อยู่ถึง sector สุดท้ายให้ได้
กูโดนบล็อกบนเรือครับฮัลโหล เปิดมาเรือก็มีคนตายบนเรือซะแล้ว
แม่งมีรถเอมายิงพี่ เอาดิ อยากยิงก็ยิงไป ผม ผมก็จะหลบอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก
อยู่ไหนพี่มาไปหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า ไหนวะ นี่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 
นี่นี่เออยู่นี่
โอเคกำลังไปกำลังไป กำลังป่าโดนตีนมาอยู่
ยังอยู่อะยังอยู่ ล็อกเป้าแล้ว ยิง โดนไหมวะ ไม่น่าโดนอ่ะ มันหลบหลังเขา
เหี้ยไม่ต้องตาย
ไอ้เหี้ยป้อมเออย่างเยอะ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ต้องให้กูเล่นเลยทีเดียวเชียว
มันมีคนนั่งสองที่อ่ะเออ่ะ
ใช่ แล้วก็มีรถถังด้วยอีกคันหนึ่ง คือแบบ
ใช่แต่โอ้ยโอ้ยยิงยัดกูไอ้เหี้ยดาต้า
สามกระบอกอะ คือแย่แบบนี้ แบบนี้พี่แย่ <laughs> พี่เล่นเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้
เอ้าเหี้ยโทษที ไอ้เหี้ยแล้วมันล็อกเป้าอันนี้เพื่อน โคตรเหี้ยเลย ที่เสียอันติผมไปฟรีๆเลยนี่หว่า ก็ว่าอยู่อีกมัน
ยึบกู
อยู่ฝั่งนี้ทำไมวะ
กู เล่น เล่นเครื่องบินแบบ แบบนี้แหละ อืม รอ missile โหลดก่อนนะ
มาผมเครื่องบินแล้วพี่
เอายิงมันเห็นไหมน่ะ อยู่ตรงภูเขาอ่ะ เฮ้ย รถเอยิงกู อย่างใกล้เลยกาต้าเห็นไหมกาต้า
เอ้ย
เอ็งเตรียมกระโดดลงหัวมันนะ พี่จะบินโฉบให้
โคตรไม่โดน
ไปกาต้า เร็ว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  โอ้ย ป้อมเอ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ
ลาก่อนทุกคน เหมือนเราจะเสียเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วอ้า
เหี้ย
<laughs> เฮ้ย ยังอยู่ เฮ้ย ไม่อยู่แล้วกาต้า
ป้อมปืน
สอง เอช พี ไอ้เหี้ย เอามันให้ได้กาต้า นี่กูยอมเสียเฮลิคอปเตอร์เลยเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยเชี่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 ย
เฮ้ยมันยิงใส่มันยิงใส่ มันยิงใส่ มันยิงใส่ หลบก่อน หลบก่อนโอ
โอ้ไม่ได้แล้วแม่งมันรู้ตัวก่อน
้ เดี๋ยวพี่รอเครื่องบินเกิดก่อน ไอ้เชี่ย ประมาทไปว่ะ มา เฮลิคอปเตอร์จ้า พี่กลับมาแล้ว
ป้อมแตกแล้วพี่ป้อมไอ้นี่แตกแล้ว
รถถังระเบิดแล้ว สวย ทำดีมาก
โอ้เน็ตกูโอ้เจริญในสัตว์วิ่งไปตั้งนาน ว้าบกลับมาที่เดิมไอ้สัส
ไอ้คนนั้นไม่กระจุกกันเลยว่ะ จุดที่คนมันกระจุกกันไอ้เชี่ยไม่มีเลยวิ่งกระจายตัวกันมาก อุ้ยมีทราย แหมจะสอยกูแล้วสิ อืมสามคิวไปโอ้ยมีคนขึ้นป้อมเอละ ยืบ ตรงไหนจ๊ะ
ไหนพี่
เจอละตรงนู้น ปิงไม่ได้ระยะไกลเกินไปโดนล็อกเป้า ยืบ ยืบหลบอือ โอเคเครื่องบินสปอนไม่ได้แล้วผมจะเล่นแบบเซฟมากๆรอบนี้ใครเห็นเครื่องบินแบบไอ้เหี้ยไม่ยอมมาช่วยสักทีนี่คือกูหลบ เอ เอ อยู่นะอย่าด่ากูนะทีม
เออไม่ด่าแล้วพี่
<laughs> ขอร้อง <laughs>
เพราะพี่ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกแดกได้
ที่มันมีคนขึ้นเอ เอ มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่แดกกูละ
เจอละ
โอ้ย
เจอป้อมเอแล้ว เป็นรถเลยรถถังเลยกาต้ายังไกล
ผมไม่ใช่ขึ้นผมไม่ได้ขึ้นรถถังผมไอ้รถ ไอ้รถเปราะบางยิ่งกว่ากระดาษ เอ สี่ อ่ะ
<laughs>
โอ้ยเน็ตกูโหลไอ้สัตว์นี่เน็ตหรือหีเนี่ย
ตอนนี้กาต้าอยู่ในรถเขาเรียกว่ารถหุ้มเกราะเฉย
ใช่ หาที่แป๊บ
โอเคผมค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น พยายามหลบหลังพวกภูเขาสิ่งสูงสร้างไว้ ก็มองหาคนไปด้วยเจอรถถัง
อยู่ไหนวะรถ รถมันอยู่ไหนเอ้ยรถนั้นอยู่ไหนวะ
ล็อกเป้ารถถัง
โอ้ย
ล็อกเป้ารถถังอีกไม่ได้ กูโดนล็อกเป้าละ
พี่พี่ไอ้รถถังอยู่ไหนพี่
ไอ้นี่พี่มาร์กอยู่ในแมปเห็นเปล่าไอ้นี่นี่เจ็บมาก พี่ยิง missile ไปซ้ำอีกลูกหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เจ็บเจ็บแบบ เอทีโฟร์ ลูกเดียวระเบิดเลย โอ้ยเหี้ยกูโดนละ ซ่อมก่อน <laughs> น่าจะอยู่แถว site B ละตำแหน่งล่าสุด
เฮ้ยทำไมผมว้าไปมาวะ
ไปไหนละ
เหี้ยแม่ง้
ไอสัตว์เอ ย
นึกว่ามันพังมาแล้วเมื่อกี้
ระเบิดแล้ว เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไอ้นี่คันใหม่นี่คันใหม่
คันใหม่เหรอพี่
เออคันใหม่คันใหม่ spawn ใหม่ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เชี่ยเมื่อกี้ผม
ยิง missile ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมนึกว่ามันพังไปแล้วไม่งั้นผมยิง
ระเบิดระเบิดระเบิดสองคิว ว้ายใครยิงกูใครยิงกู
อ่า
เอายืยดีฟหลบแบบดิจิตอล
มีคนอยู่บนหลังคาเนี่ยไม่ใช่หลังคา
ลงช่วยพี่ อ่า เออพี่พี่ขอร้องนะพี่อย่าทำอย่าตีลังกากลับหัวแล้วก็หมุนสามร้อยสิบองศานะพี่
ไม่หรอกนะ มีคนจะวิ่งขึ้นป้อมเอเห็นละ กระต้าสอยมัน
ถอยไม่ได้แล้ว
ตรงป้อมเอตรงป้อมเอไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่อยู่
missile พี่หมด missile พี่หมดบินหลบแป๊บ
ถอยก่อนถอยก่อนพี่ถอยก่อน
อายือดีฟอื
โอ
อ้
ยเหี้ย
ตรงป้อมเอ
แม่งไอ้เวลาเล่นที่พี่เล่นน่ะแล้วผมปืนอะผมแทบพวกเลยนะพี่
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เอานะ
มีคนพี่
พี่เจอแล้วยืนอยู่กลางทุ่งเลยเนี่ย
แป๊บแป๊บไปแป๊บนึงพี่
มันหมอบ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 
ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่ได้
missile ประจำเครื่องพี่หมด
เอ้ยเจอเจอเจอรถเจอรถเจอเจอรถเจอเออพี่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 อย่าอย่าขอร้องขอร้องพี่
เฮ้ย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  ไม่หรอกพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น รอก่อนรอก่อน
แต่ไอ้พวกเขานั้นจะเล่นกันยังไงพี่ ส่วนมากจะอยู่
รถรถรถ
รถรถไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาระเบิดไปแล้ว
โอเคโอเค
พี่โดนล็อกเป้า
เออพี่
โดนป้อมเอยิงอีก
พี่พี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ทำไมพี่
ต้องบินหลบไกลๆเลยที่ซ่อมพี่ไม่มี cooldown สิบวิ เอช พี เหลือยี่สิบ
รอก่อนพี่รอก่อน
รออย่างใจเย็น
คือมันน่าจะ
<laughs>
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะพี่
เฮ้ยไอตรงนี้ vehicle resupply มา resupply เครื่องบินได้ไหมวะ
ดีได้ไหมพี่ดีได้ไหมพี่
ก็หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวจอดก่อน ได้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 
ได้วะ
กำลัง resupply
เอองั้นก็มารีตรงนี้บ่อยๆไหมล่ะพี่
มันมี cooldown ของมันอยู่แต่เดี๋ยวถ้าพังหนักๆจะบินมาตรงนี้
ใช่ใช่พี่ประมาณนั้น
ไม่ได้แล้วนี่
โอ้ยเฮีย
ใครล็อกเป้ากูอีกอะ
มีคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมด
เออได้แล้วคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เฮ้ยยังมีอีกเหรอเฮ้ยกูจะชนกูจะชนกูยุบ
เฮ้ย ลบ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 เออแจ๋วพี่
ไหนวะตัวแดงๆอยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วไกลๆนู่นเลย โอเคเพื่อนเคลียร์เดี๋ยวพี่พาไปมุมอร่อย
เจอแล้วพี่
เห็นแดงๆบนนู้นไหม
พี่อ่า
อ้าว object ได้แล้วเหรอ
เชิดหัวขึ้นเชิดหัวขึ้นเชิดหัวขึ้นพี่เชิดหัวขึ้นอีก
object ได้เหรอ
ขึ้นอีกขึ้นอีก
ได้ละได้ละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมีปัญหากับเน็ตจนกูไม่ได้ยิงใครเลย ไอ้แดงๆนี่ใครเนี่ย เอายังอยู่อีกวะ
มันอยู่นอกไซต์ไง
หลบก่อนพี่หลบก่อน อ่ะล็อกแล้ว
ยืบหลบแล้ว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 
ล็อกเอฟเดย์พี่
<laughs> เฮ้ยไกลขนาดยังล็อกได้เหรอเออ
อืออือ
นี่ไงเหี้ยเหยียบแม่งเลย
โอ้
<laughs> กระตากระตาหัวใจจะวาย ไซส์ตรงนี้มันเฮลิคอปเตอร์มันไม่มีอะไรทำแล้วนะเพราะมันอยู่ในเขาอ่ะ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่ได้อยู่เราเราสามารถยิงอัดตีไปได้อยู่พี่
โต
ฮะ
บอกดีว่าฮอยังนั่งได้อีก
โชว์
ฮอนั่งไม่ได้แล้วฮอนี่นั่งได้สองคนก็ได้เห็นไหมบนบนเนี้ยบนเนี้ยบนเนี้ย หลบหลังเขากัน
แป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่
เย้ยเหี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 ้ย
หลบก่อนพี่หลบก่อนหลบก่อน
ไม่ทันไม่ทันล็อกแล้วเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ทำก่อนทำก่อน
โดนได้ลูกโดนอีกลูกหนึ่งนี้ไม่รอดแน่ถ้า เอช พี ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโดนได้อยู่ลูกหนึ่ง
ดีดีนะมันไม่ พี่ดีนะถ้ามันมันกำจัดไอ้ ตีเกาะไปเขตไอ้นี้นะที่ว่าไม่งั้นซวยเลยใช่ไหมพี่
งั้นแย่เลย
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเห็นตรงป้อม เอ เอ มีคน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คิดเอง เฮ้ยไม่ตายสักคนเลยอ่ะ
ตายตายอยู่สองคนพี่ผมซอยมันไปสองคน
<laughs> สวยกาต้า
เอาปืนใครมาเล่นได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยไอฮีเมนแม่งสุดยอดอ่ะที่หนึ่งเลย top one ว่ะ
ยัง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 
<laughs>
สัตว์
ไอ้เหี้ยตั้งนานสไนผมเพิ่งฆ่าได้ห้าคนไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตมันเน็ตกระจอกไอ้สัส
ไป อืม
อืม รอยาวๆเลยพี่หรือไม่
ไอ้กาต้ามันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะมันอยู่ในเขากันหมดแล้วอ่ะ
หรือหรือไม่พี่ก็ไอ้อันนี้ก็ได้พี่ยิงอัดรูแม่งไปเลย
อ่ะยิงเข้าไปสิ มันไม่มีคนอยู่ข้างในดิ มองไม่เห็นอ่ะ
เวลาพี่อัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดินโดนเองแหละ มันเรายิงสนับสนุนอ่ะ
โอ้ย
ใครมันยิงอะไรวะ
อือ
กำจัดป้องเอเอก่อนไหมล่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่มีคน
ฝั่งมันอ่ะ ไม่ไม่ฝั่งมันเลยอ่ะ
มีไปเช็คก่อนแล้วกัน เงี้ยว จุด เอ มีแค่จุดนี้จุดเดียว
จุดเอไอ้ยิงได้ไหมทำร้ายได้วะพี่
ทำอะไรได้ทำอะไรได้
ทำร้ายแม่งก่อนเลยเฮีย
เย้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังไงของเรา
ยังไงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
ทำร้าย เออรอรอรออย่างเดียวให้รออย่างเดียว
เย้มันระเบิดไปแล้วนี่กลายเป็นกล้วยปิ้งแล้วนะ
เออเอ้ย เออลืมไปว่ารูนี่ก็มีนี่หว่าพี่
อย่าเลยรูอย่างแคบ มองไม่เห็นอะไรเลย เอ้ยนี่มีออนนั้น mark เพื่อน
พอจาก
ทิ้ง ทิ้งคนลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่อยาก
ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ recon นะ มันทิ้งคนลงแม่งตรงนี้เลย
ใช่ใช่พี่เฮลิคอปเตอร์คอมบารีคอนตรงนี้ได้ แล้วมันจะฮามากเลยที่แบบ
เฮ้ยกาต้ามีคน ยิง ยิงมันดิ ยิงมันดิ
ผมมองไม่เห็น
ยิงมันดิ เฮ้ยแม่งหลบเข้าไปข้างใน เฮ้ยมันโผล่มา โอเคสวยกาต้า
ตายแล้วพี่ตายแล้ว สวย
สอง เฮ้ยมาอีก มาอีก มาอีก ตรง ตรงราวนี้ก็มี
ขึ้นอีกพี่ขึ้นอีกผมขึ้นไม่สุดผมขึ้นไม่สุดไม่ได้
กาต้ามีคนวิ่งมาตรงราว เห็นปะ
มายังวะ
ยังยังยังอยู่สองตัวเลยนะ ยิงได้ไหมมุมนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหนึ่ง
สวย
อยู่บนนี้มันลำบากตรงที่ไอ้ที่พี่พี่
<laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนขับเยเกอร์
ลำบากตรงที่มันกัดไม่ได้พี่ไม่ อันนี้ไม่ได้อะ
คือพี่ไม่รู้ไงว่ามุมกล้องเองมันมันมันเล็งได้หรือเล็งไม่ได้อะ <laughs> อ่ะเห็นคน
คือเอาง่ายพี่เหมือนว่าพี่ต้องยกระดับอะพี่เหมือนเขาเรียกว่าไงอะ ผมอยู่เหมือน
ให้ศัตรูอยู่ใต้ปืนใต้เครื่องบินว่างั้น
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะพี่ อยู่ใต้เครื่องบินอะคือมันยิงได้ เพราะผมหันคือถ้าหันสุดตรงไอ้ตรงนี้ได้อะผมไม่มีปัญหาหรอก
อืมบินลอยลำนิ่งๆเลย
อ่ารอรอไปเรื่อย
เป็นกล้องวงจรปิดเลยเอา
ๆ
<laughs> เพราะมันทำอะไรไม่ได้อะก็คือถ้าบุก
งั้นดู
C C หนึ่ง C สองไม่ได้ก็คือเฮลิคอปเตอร์เปื่อยอะ
ใช่พี่
จอดดีไหมเนี่ย จอดแล้วกูลงไปวิ่งข้างล่างดีไหมเนี่ย
อย่าดีกว่าพี่
<laughs>
อืมเบลก่อนเบลก่อน
โดนนะ เมื่อกี้โดนนะ ตายหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ คือข้อดีของเราคือมันไม่สามารถไอออกมาไกลไกลจากตัวนี้ได้ไงพี่
นะ <laughs> โดนกดไว้
แต่มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน
ข้อเสียคือทำอะไรไม่ได้เปื่อย
มีรถมีรถมีรถพี่มีรถ
ข้อเสียคือเปื่อย
มีรถ ฝั่งนี้มีรถ
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ข้างใน ซี สอง
ออกมาดิมึงได้กลายเป็นปุ๋ยแน่
<laughs> เรียบร้อย
ตายหนึ่งครับ
ไม่ต้องออก เฮ้ยมันยิงมาวะมันยิงมา
เนี่ย
เออยิงมาเหอะไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ แบบแบบพี่ อืมไหนเนี่ย
ขอแค่อย่าเอ ทีโฟร์ มาก็พอ ไม่งั้นหลบไม่ได้ ไม่งั้นแตก เฮ้ยมันเล็ง เอ ที โฟร์ ไอ้เหี้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
จออย่างนี้เลย
กูหลบก่อน อืม
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
อืมท่าใหม่ครับ ท่าคงสว่าน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป position เดิมก่อน
พี่ได้ไปสอบเป็นนักบินนะพี่
<laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม มากระต้า
ไอ้ไอ้ไอ้เราได้เราได้นี้แล้ว ได้ซีสองแล้วพี่
เออขอแค่อีกสีหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆต้องต้องมุมนี้ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้
โอ้ยแม่ง
กระต้ามันกระโดดออกมายิงมันกระโดดมาค่ายปั๊บยิงยิงยิง เออ เดี๋ยวทำ
ไม่ครับ รู้ไหมพี่เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนมาแล้วผมเดินแบบโดนพี่ปั๊บเนี่ย
ทำมุมใหม่กัน <laughs> ปืนมันร้อนยิงต่อเนื่องไม่ได้
แล้วเจอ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 
ยิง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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เกือบแล้ว
เฮ้ยสวย
ของเรามันเหมือนเป็นป้อมปราการแบบลอยได้อะพี่
<laughs> โอ้ย
ยึดเอ้ย ยึดผมไม่ยึดไม่ได้
ไม่มีอะไรทำจริงๆไอ้เหี้ย มันทำอะไรไม่ได้
พี่ไปซีสองดิพี่ไปซีสองพี่
ซีสองมันเข้าไปไม่ได้ดิซ้ายมันอยู่แบบเข้าไปแล้วต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกอะ
อ้าว แล้วไม่ใช่พี่จะเข้าไปพี่มัน
ให้กูบินเข้าไปแบบนี้เลยเหรอออกไงอะ
ไม่มี ไม่ได้ไม่น่าได้มั้งถอยดีกว่าพี่
เฮ้ยติดติด
ถอยดีกว่า
อย่าเลยไม่คุ้มเดี๋ยวฮอระเบิด
อ่ะ
นี่กาต้าวิ่งมาเต็มเลยกาต้ากาต้ายิงยิงเร็วเร็วโอกาสมาแล้ว
ไม่ได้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 เออเออนั่นแหละเฮีย
อุ้ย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 
ปานปาน เฮียปานมึงเฮียปาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อิ่มอิ่ม
เฮีย โอ้กูไม่สนใจที่หนึ่งนี่
อุ้ยอิ่มห้าคิวโอ้ยอิ่ม
เฮียเอ้ยพี่บานเลยเมื่อกี้
ยังอิ่มเลยเมื่อกี้
พี่อิ่มจริง
ไอ้พวกพี่ทำอะไรวะ
มันวิ่งเรียงตัวมายังกับบอทเลยเมื่อกี้
พี่พี่ผมมันเหมือนจะปิดล้อมไหมพี่แล้วพวกผมมาเห็นพอดีไงยิงแม่งเลยเหรอ
ไอ้เชี่ยมันวิ่งเรียงแถวมายังกับบอทอะห้าคิวอะปุ๊บปับปุ๊บปับอะ
ผม
เฮ้ยเห็นคนไหมกาต้าลูดลงมา
เออ ไหนอะเจอละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมพี่มาร์คแล้วมันติดตัวเครื่องวะงงเออพี่ลาดแม่งเลย
โอ้ยพี่ ไอพี่ต้องยิงอยู่แล้วผมแค่ไอ้เสริม
<laughs>
damage เฉยๆเพราะไอ้ตัวผมไม่ยิง ไม่กว่าผมจะยิงได้แล้วมันอะผมต้องกะให้ถูกแล้วก็อันนี้ด้วยไง
กระสุนมันมีระยะหน่วงของมัน
ตายเนี่ย หนึ่งร้อยคนแล้วน่ะ
เนี่ยในไซส์มันไม่มีจุดให้ยิงเลย
โดนเหรอพี่ โดนเหรอพี่
ไม่โดนอ่ะ
ผมผมมาโดน
เห็นคนวิ่งแต่แบบมันยิงไม่โดนว่ะ นั่นนั่นเห็นไหมมันชะแง้มชะแง้มมาดู
เป็นไงมาดูเดี๋ยว ไอ้เหี้ย แต่ผมยิงไม่ได้อะ
เออใครยิงสวนมาใครยิงสวนมาเมื่อกี้
ยิงสวน ดูก่อน
เหี้ยเพื่อนเราหกสิบสามคิว what the fuck
เอาเลยไอ้ปีศาจ
ไอ้เหี้ยโลกคนเมื่อกี้ ยิงให้ยิงได้ไม่ต้องแบบท่าเอียงแบบเอียงจริงๆอ่ะพี่ใช่ไหมล่ะพี่
<laughs> มันเอียงแล้วมันเครื่องบินมันจะเลี้ยวสิ
ใช่ เห็นมีอ่ะคนเอารถมาละ
บุกเข้าไปเร็วเร็วเข้าเจ็ดสิบคน โอ้โหสกอร์
เจ็ดสิบแล้วนะอันนี้
สกอร์ผมไม่ขยับนานแล้วเนี่ยเฮ้ยกาต้าขวามือตรง
อันนี้คือเที่ยวที่แล้วนะ
site หน้า ซี หนึ่ง ยิง
อีกเอ้ยนี่นิดเดียว พี่นายช่วยยิงไปด้วยเพราะว่าผมมันกะ
ตายตายตาย
โอเคเจ๋วพี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ รอรอรอยิงอัดไปนี่เลยได้พี่
ซี หนึ่ง มีคนว่ะ
ยิงอัดสิ
ยิงอัดช่องเนี้ย
เอที่สองอะไรได้
ส่วนใหญ่คนไม่ชอบอยู่ช่องนี้
ไม่ใช่ช่องนี้มันง่ายสุดแล้วพี่
คือกู mark ไม่ได้ทำไมเนี่ย mark แล้วมันติดเครื่องบินกาต้าคนตรงสะพานตรงราวสะพาน
ไม่ได้พี่สภาแล้วได้ได้แล้ว
มาเล็งเอ ที โฟ มาเล็ง เอ ที โฟ ตายสวย
ได้แล้วหนึ่ง
เอ้ยเอา ซี หนึ่ง ซี หนึ่งรั่ว
ได้กำลังได้เฮ้ยกำลังได้เฮ้ย
กาต้ามีคนตรงระเบียงเหมือนเดิม
สี่หนึ่งแล้วพี่
โอ้แม่งหาไม่เจอไอ้สัตว์
กาต้าข้างหน้า
ได้แล้วหนึ่ง
ตรงหน้ารถแอสซอล อืม
ไม่ได้ โอ้ยแต่สี่โอ้ยเยอะสี่หนึ่งกำลังได้เนี่ยน่ะ โอ้ มีเครื่องบิน
กำลังไปกำลังไป
เอ้าได้หนึ่งคิวเฉยเดี๋ยวขอไปใกล้ๆกว่านี้ก่อน
สี่หนึ่งยังไงต้องได้ยังไงต้องได้ตรงนี้ต้องได้แล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะแม่งคนหกสิบสี่คน หายไปแค่สี่คน หาสองคนนี่เกมเปลี่ยนเลยเหรอพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยตอนแรกมันก็ช่วยแต่ตอนเนี้ยมันมันทำอะไรไม่ได้มันอยู่ในเขา
เก็บสอง
เหมือนเหมือนผู้เล่นหายไปสองคนอ่ะตอนเนี้ย
เก็บสาม เออ เอ๊ะ มันโอ้โห มันโอ้โห แต่มัน
เก้าเฮ้ยอะไรลอยมาแม่น่ากลัว
เรียนมา เฮ้ยมันก็มีความต่างของอันนี้เหมือนกันนะเฮ้ย
ไม่ทำไมกระสุนกูหมดไววะ
เฮ้ยพี่พี่เห็นใช่ไหมพี่เมื่อกี้
ไม่เห็นไม่เห็นควันเต็มเลยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่อัดไปเลยพี่ผมไม่ใช่อันนั้นพี่อยู่ตรงอ่า
ไม่ไม่พี่เห็นตรงนี้หนึ่งคน
โอ้ยไม่ได้แล้วสามคน
เยอะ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 เครื่องบินเหลือสองคนก็ตาย
อะไรวะ
ทิ้งฮอเลยว่ะเหี้ย
พี่สองคนก็เราดิแหละ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเออ
ต้องไปโอ้ เสียดายอ่ะพี่
แม่งไม่ได้สนุกไซส์สุดท้ายเลย
เมื่อกี้ลูกนึงได้อ่ะ เออ
โอ้ยดูเครื่องบินเราแองแมง แอง
เหี้ย
โอ้โหแต่ฟัก
แมงอยู่ตรงนี้
เออความกันวะ
คือ
ไอ้เหี้ย อย่างรั่ว
รั่ว ก็ตัวเมื่อกี้ให้ไอ้เพื่อนถ้าเรายึด
เฮ้ยมีเสียงเครื่องบิน
ห่อไข่
ธงอันนั้นได้อะที่ก็ต่อไปอ่ะโคตรง่ายเลยใช่ไหมพี่
ระเบิด
ห่อไข่มาคว่ำวะ
ฮอพี่ดีเลย อย่างแย่
จอด จอดยังไงเนี่ยไม่เป็นที่เลย
อ๋อพอดีเจ้านายบอกให้ตัดหญ้าครับแต่พอดีขับฮออยู่
ก็เลยเอาใบฮอมาตัดหญ้า
ใช่ครับ skill โชว์ skill ให้นายดูเผื่อนายจะเลื่อนยศให้